ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องตัว Security นะครับตัวของตัว Access Control ตัวนี้ผมทำเป็นระบบไฮบริดนะครับซึ่งมีตัวทั้งกล่องควบคุมแล้วก็แบตเตอรี่ backup นะครับแล้วที่สำคัญคือผมมีตัวกล่อง ของตัว soyal นะครับเป็นยอดฮิตรุ่นยอดนิยมของคีย์ทุก ส่วนใหม่อพาร์ตเมนต์ใช้ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ผมต่อเป็นทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกก็สามารถใช้งานได้เห็นไหมครับตัวนี้ เนี่ยสีมันใช้งานได้นะครับล็อกได้หรือผมต่อ no touch ทั้งสองฝั่งเลยซึ่ง no touch ตัวนี้ผมต่อเป็นแบบไฮบริดนะก็คือ no touch ตัวบนเนี่ยควบคุมโดยกล่อง no touch ตัวล่างตัวนี้ควบคุมโดยตัวนี้สามารถทำเป็น backup สำรองไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาก็คือตัวนี้ปิดปุ๊บตัวนี้ก็ออกเห็นไหมครับต่อประตูออกได้เห็นไหม ผมทำนี่ระบบพิสดารโลกนะ เนี่ยตัวนี้มันช้านิดนึงนะผมบอกเพราะว่าเดี๋ยวตัว connector ผมไม่แน่นนะครับผมบอกนิดนึงอย่างคลิปที่แล้วเนี่ย อ่านเหมือนกันนะแต่ว่า connector ตัวนี้มันต้องไปขยับนิดนึงเพราะว่ามันหลวมนิดนึงแต่สามารถใช้งานในการทดสอบได้นะครับ เนี่ยถ้าปกติอ่านจริงปุ๊บมันจะปิ๊บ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 ละใช้เวลานิดนึงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันจะใช้เวลานิดนึง นี่คือ ปิดปิดเห็นไหมใช้งานได้ละ แล้วตัวนี้ Q code ผมก็ทำเมื่อต่อสำหรับ control เข้ากับ soyal นะครับต่อเป็น widget ต่อทั้ง2ตัวนะ เผื่อเสียเผื่อเสียเผื่อเสียเห็นไหม แล้วที่สำคัญ ตัว Q code ตัวนี้อ่าน key tag ได้ด้วยให้ดูนะ นี่ เห็นไหมทั้ง2ตัวเลย เห็นไหมผมต่อเป็นระบบ backup system แต่วันนี้ที่พูดถึงคือ emergency door นะครับคือตัวนี้ในการตัดนะครับถ้าตามไดอะแกรมของตัวHikvision นะครับผมเขาก็แนะนำว่ามีตัดอยู่2แบบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า Fire Breaker นะก็คือมี system ตัวนี้คือตัดที่ตัว นี่ตัว door lock เลยเห็นไหมครับตัด door lock ผมชอบใช้ตัด door lock นะครับเพราะว่ามันตัดจริงๆคือประตูมันเปิดเลย นะครับตัวนี้คือ wiring diagram เนี่ย ถ้านี้ต่อ controller นี่เห็นไหมต่อ output ต่อตัวนี้นะครับก็สามารถไฟ system ก็สามารถทำได้พูดง่ายๆคือเอาตัว ต่อตัวเนี้ยต่ออย่างไรก็ ตัวเนี้ยมันจะมี2ขานะครับผมทำไว้ขานี้ก็คือเส้นนี้นี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าสักครู่นะต่อผมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคือหลักการทำงานนะครับคือตัวกล่องตัวนี้นะครับถ้ากระจกแตกเนี่ยกระจกแตกหมายความว่ากระจกแตก นะคือมันมีการเบรกก็คือเกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินปุ๊บกระจกแตก นี่คือกระจกธรรมดาอยู่สมมติกระจกแตกผมก็เลยเอาออกไปปุ่มก็คือตัวนี้สังเกตไหมไฟจะดับ เห็นไหมนะครับนี่คือหลักการทำงานแค่นี้ครับส่วนวิธีการทำงานนะครับก็คือผมก็ต่อ ตัวนี้เข้าสายไฟปุ๊บแล้วก็มีสาย in แล้วก็สายออกเข้าเบอร์1ออกเบอร์2เห็นไหมเข้าเบอร์1ออก2แค่นี้นะครับเห็นไหมครับเข้าเบอร์1ที่สายไฟมาตัวนี้สายไฟออกเข้าเบอร์1ปุ๊บออกเบอร์2ประมาณนี้นะครับก็ แล้วแต่บางทีก็สับกันก็ได้ครับเบอร์1เบอร์2เนี่ยแล้วแต่นะครับว่าสับกันยังไงผมก็พูดง่ายๆคือเอาเข้าเบอร์1ออกเบอร์2นะนี่เห็นไหม ทันทีที่กระจกไม่แตกไฟมันติดทันทีกระจกแตกเกิดอะไรขึ้นปุ๊บไฟดับระบบคุณเปิดจริงแต่แม่งไฟดับเห็นไหมไฟดับปุ๊บคือประตูเปิดเข้าใจปะเพราะบางครั้งเนี่ยเราต่อ UPS เฮ้ยทำไงดีวะไฟดับ ไฟดับ UPS มันเปิดเพราะฉะนั้นไฟเลี้ยงตลอดถ้าคุณใส่แบตเตอรี่แต่ถ้าคุณตัดตัวนี้ปุ๊บจบเลย เห็นไหมจะดับไม่ดับแบตเตอรี่ไม่สนใจเพราะว่าเราตัดที่ตัวกล่องทันทีที่ตัดตัวกล่องปุ๊บประตูมันจะเปิดอัตโนมัติเลยหลักการมีแค่นี้นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดคือ Emergency door release นะครับคือยามฉุกเฉินแค่นี้เองนะถ้าเราประกอบปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วกล่องนี้เขาให้ตัว test มาด้วยนะ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูว่าหลักการ test เป็นยังไงคือทุกเดือนผมก็ต้อง test เหมือนกันนะ เอ๊ะกล่องไปไหนอยู่นี่ กล่องอยู่นี่เขามาให้อยู่นี่ เอ๊ะเขาไม่มีตัว test ให้หรอ นี่ไงตัว test นี่เขาเรียกตัว test นี่ตัวจิ้ม test เห็นไหมตอนนี้คือกระจกไม่แตก ไฟเปิดเห็นไหมเดี๋ยวผมกดแป๊บนึงอาการก็ต่อก็คือเอาตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเอามือพอดีผมไม่ได้ทำท่านจับนะ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับเสียบร่องเข้าไปตรงนี้แหละนี่เห็นไหม เสียบร่องเข้าไปตรงนี้มันจะทำอะไรมันก็จะดันไอ้ตัวเนี้ยขึ้นไปทำเหมือนกระจกหล่นนะเดี๋ยวผมดูทุกเดือนผมต้อง test ระบบแบบนี้เหมือนกันนะครับมี coding ทุกเดือนนะเนี่ยเสียบปิ้งเนี่ยมันจะเสียบเนี่ยไหมดูนะดูข้างนี้นะเสียบปิ้งปุ๊บ นี่ เสียบปิ้งปุ๊บกระจกก็จะหล่น เนี่ยเห็นไหมกระจกหล่นเห็นไหม นี่เห็นไหมกระจกหล่นปุ๊บไฟก็จะเปิด ทุกเดือนผมต้อง test นะครับคือเป็นระบบเพื่อความปลอดภัยไอตัว test เขาเรียกว่าตัว test นะจิ้มแบบนี้นะผมก็จิ้มไปตรงรูเนี่ยจิ้มเสร็จ กระจกหล่นประตูเปิดไม่ต้องแกะนะครับ ไม่ต้องแกะหน้ากากแบบให้เมื่อยเลยนะครับคือจริงๆหน้ากากคือแบบนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูใหม่ดีกว่า นี่คือหน้ากากแบบนี้นะ แล้วทุกเดือนที่หน้าที่คือของยามก็คือแบบพวกเราเนี่ยสีเขียว เสียบตรงนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ดูปุ๊บกระจกหล่นกระจกหล่นปุ๊บดับก็คือใช้งานได้โอเคแสดงว่าคุณปลอดภัยแน่นอนเกิดอะไรขึ้นปุ๊บคุณเบรกกระจกปุ๊บกระจกหล่นกระจกแตกหล่น ตัวนี้ก็ไฟดับประตูก็จะเปิดออก release ได้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับอุปกรณ์ของ Emergency door release ตัวนี้คุณไปซื้อได้ครับราคาไม่ถึง100ครับตัวนี้ราคาประหยัดมากนะครับสั่งจากเมืองนอกเอา มันมาเป็นชุดแบบนี้ไหมก็จิ้มแบบนี้ เดี๋ยวผมถ่ายจิ้มดีกว่าถ่ายจิ้มนี่จิ้มแบบนี้ จิ้มปุ๊บอีกทีหนึ่งเพื่อความสมั่นใจจุ๊บ ระบบดับแล้วระบบก็ใส่การใช้งานได้เดี๋ยวผมจะทำตัวเฟสอีกน้อยต่อนะครับงานกันมาละมี2ตัวตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มารอเวลาเดี๋ยวผมค่อยทำต่อสักครู่หนึ่งก็เสร็จแล้วแหละก็ประมาณนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ